สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Roblox ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับง่ายๆเลยครับกดเข้ามาที่ Start แล้วก็หาคำว่า Microsoft Store ครับ แค่นี้เลย มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ ที่จริงเกม Roblox เราเลื่อนลงไปข้างล่างก็จะเจอนะครับ เนี่ย Roblox นะครับ นะง่ายๆแบบนี้เลยแต่ถ้าเราไม่เจอครับกดขึ้นด้านบนครับก็พิมพ์ว่า Roblox ก็ได้นะครับ พิมพ์ Roblox ก็จะขึ้นมาเนี่ยครับแบบนี้เลย กดเข้าไปครับ เนี่ย Roblox จะเป็นเกมเล่นฟรีนะครับในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับเราก็กดตรงนี้เลย Get Download ครับ แล้วก็ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับจนเสร็จนะครับแต่ หลักๆเราต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับเสร็จเร็วช้ามันจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับผม ง่ายๆเลยครับผมคลิปสองนาทีทำเองได้เลยครับเห็นไหมครับนี่กำลังดาวน์โหลดอยู่ ง่ายๆนะครับใช้ได้ใน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับผม ถ้าเสร็จแล้ว Roblox ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกขวาเพื่อเอามาไว้ใน taskbar ครับด้านล่าง นี่เห็นไหมครับอยู่ข้างล่างนี้ครับ กดเข้าไปครับ แต่ถ้าเราหาไม่เจอนะครับก็พิมพ์หาได้ในปวดปุ่มสตาร์ทแล้วก็พิมพ์ Roblox หาได้เลยแต่ถ้าเจอก็จะแบบนี้นะครับ นี่ก็ล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยครับผม ใครไม่มียังไม่มีรหัสก็ กดสมัครด้านบนนะครับลงชื่อง่ายๆครับ วันเดือนปีเกิดและ password หญิงชายกดเล่นได้เลยครับ แต่นะครับสำหรับ คนที่ กดปุ่ม Start แล้วก็หา Microsoft Store แล้ว เจอแล้วแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นหน้าแบบนี้นะ บางคนจะไม่ขึ้นแบบนี้จะขึ้นให้อัปเดต ก็แค่กดอัปเดตไปเลยครับอัปเดตแล้วก็รออย่างเดียวนะครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับแต่หลักๆต้องมีอินเทอร์เน็ต ถ้าอัปเดตเสร็จก็จะขึ้นหน้านี้ปกติแล้วก็ โหลดมาใช้งานได้เลยครับผมง่ายๆครับแบบนี้เลย โอเคครับเรียบร้อยครับผม ใครชอบคลิปนี้ได้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์มานะครับผมขอบคุณครับ